ตาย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  ตายได้
พี่หมู
ฮะ
อัปเดตนะ
ตายหนึ่ง แตก
แตกเหรอ
แตกที่ไม่แตกแต่แตกยากกว่า
เอามันแตกเหรอ
แตก
โอ้อะไรพี่
โอ้โห
โอ้อะไรพี่โอ้อะไร พี่เติมหน่อยพี่
แตก แตกสาม ผมนี่พลังเลยนะครับ แตกสี่ อ้าวกูสายโหดนะมึง
ไอ้คนที่ นัดอะนั่นน่ะนัดอะ จะเข้าแพ้
โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแตกห้าเร็วเร็ว แตกหก เอ้าเดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้ดูเลยกูถ่ายเสร็จแล้ว อัดอยู่เนี่ยแหม่
โอ้ยมันแบบโอ้ย
แตกเจ็ด
แตกหนึ่ง
กูจะโกหกมึงด้าว่าอะไรได้อะไรเนี่ย
แตก
นั่นใจ แตกแปด โอ้ยกูแตกเลย
พี่เอาตังค์ผม
ตอนไหนเนี่ยถ้าเราใช้ไม่หมดเนี่ยโคตรเสียดายเลย
ผมแตกยังพี่หมูผมแตกยัง
ยัง
พี่แตกแล้ว
แตก แตกสอง นี่แหละชีวิตมอซี ไม่รู้ใครอยู่กับพี่เนี่ย เอ้า เพื่อนเราเอาไม่ใช่เพื่อนเราอีกใครยิงอ่ะ